ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
นักล่าแบรนด์ Official ค่ะ
ไม่คุ้น <laughs> ว้าว งดงามนะคะ สวยสวยมากๆค่ะ เลิศ กระชับอยู่เดเคซี่เห็นไหมเดี๋ยวเอยสิจับ ถอดมือ โอเค มันก็สวยอยู่ งดงาม
กล้องหนูก็งามแต่บัดนี้ของเจ้าคือบ่ชัด
ขึ้นอยู่กับคนถือ
อันนี้คืออ่างเก็บน้ำอิหยังเกาะ
ฮะ โพนคำ มันบอกว่างันโพนคำเหรอ วิวสวยมากค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อ่างเก็บน้ำอยู่ไม่ไกลนะคะ มาชมบรรยากาศ ที่สวยงามอุดมสมบูรณ์นะคะ ว้าว โอ้ยเป็นแต่โดดน้ำเด่นดีแท้เคซี่
อืม
โอ้ยเก๋ไก่เลิศอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ ขับช้าๆเด้อมันสิเบลอ อย่าจะฟ้าว ถ้าถ่ายคลิปไว้
FC เห็นบ่นี่
เห็น
มันคือเป็นตาปวดมือแต่เอื้อย
เอาปวดละเนาะ ไปไหนกันคะ
ปรับ
อยู่ไม่ไกลค่ะ อยู่ไม่ไกลจากห้วยน้ำเที่ยงค่ะ มาดูบรรยากาศรอบๆว่าแถวห้วยน้ำเที่ยงนะคะแถว จำปาดงมีอะไรบ้างนะคะ ก็เลยมาดูบรรยากาศรอบๆค่ะ และถ่ายรูปสวยๆก่อนค่ะ ใช่ค่ะ ก็เก็บบรรยากาศรอบนอกนะคะ ว่าแถวนี้มีอะไรบ้างค่ะ กับบรรยากาศสวยๆนะคะ เชื่อว่าแถบทางภาคอีสานน่ะยังมีอะไรที่งดงามอีกมากมายนะคะ ที่เรายังไม่ได้เห็นนะคะ หนูก็เพิ่งมาแต่ก่อนสมัยก่อนหนูก็เที่ยวแต่ทางทะเลนะคะ มีช่วง2 ปีนี้แหละค่ะที่หนูมาบุกเบิกทางภาค อีสานนะคะ สมัยก่อนนี้ยังทำ YouTube ไม่เป็นค่ะ ถ้าเกิดถ่ายทะเลอะไรอย่างเงี้ย สมัยก่อนนี้ก็คงโอ้มีคลิปเยอะมากค่ะ เพราะว่าเดินทางเกือบศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คือเดินทางแล้วค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องซารีน่าหนูนานะคะ แล้วก็ช่องนะคะ Redman Official นะคะ บรรยากาศสวยมากค่ะ สวัสดีคุณรอนเพนนะคะ เรามาดูบรรยากาศรอบนอกนะคะ ว่าเพื่อนมีอะไรบ้างนะคะ ติดด่านค่ะ สวัสดีคุณวานิดา คุณสมรสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชัชนกค่ะ เอาเขาสิไปใส่บัตร
ถามเพิ่นน่ะ
เอาเขาก็ตรงไปแล้วเขาก็กลับไปหม่องเก่าเด้เคซี ว้าวบรรยากาศ สวัสดีคุณสวภา เอา
จัดไปหนึ่งดอกเมื่อกี้นี้ เราเปิดเวลาบัฟฟาโล
<laughs> โอ้ย สวัสดีทุกท่านนะคะ
สวยงามมาก สูงมากเห็นไหมป้าเห็นไหม
อุ๊ยอันนี้โบสถ์หรือวัด
ใช่ เจดีย์
วัดบอก
ใช่ค่ะเห็นไหมคะบรรยากาศดูสวยงามมากเราอยู่ที่จุดที่สูงที่สุดเลยนะคะตรงนั้นก็จะเป็นป่าเป็นอะไรไป เอ้าทำไมสวยจังเลยท้องฟ้าเหมือนอยู่นะ
ใช่ ข่าวด่วนไปนะ ด่วนงานเข้าย้ายของเข้าบ้านใหม่น่าอยู่มาก มีคนจองสองเจ้า